สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube ตั้มดั้มซิ่งนะคะ วัดป่างามพินิจที่บ้านกกปลาซิวนะคะ ศรัทธามารอใส่บาตร ก็วันนี้หลวงตาท่านรับกิจนิมนต์นะคะ ไปบ้านพี่เย็นฤดีเนาะ ท่านก็จะจาริกนะคะ รับบิณฑบาต จาริกรับบิณฑบาต บรรยากาศตอนเช้านะคะ บรรยากาศตอนเช้า ศรัทธาก็รอใส่บาตร นะคะ ขออนุญาตซูมภาพนะคะ พี่น้องคิดถึงตอนที่องค์ท่านจาริกไหมคะ ขนม เสี่ยตั้มบอกมีเด็กสองคนนะ ขอขนมหลวงตานะคะ หลวงตาท่านอนุญาตให้เอาขนมนะคะ ให้คนน้อย บรรยากาศนะคะ สาธุอนุโมทนาบุญร่วมนะคะ กับศรัทธาธรรมทุกท่านนะคะ ที่มา ตักบาตรขององค์หลวงตาท่านเช้านี้นะคะ สาธุนะคะ สาธุ สาธุบุญบารมีใดนะคะ ขององค์หลวงตาท่านก็ให้คุ้มครองศรัทธาธรรมทุกท่านทุกคนนะคะ ให้เจริญสุขเจริญธรรมนะคะ ให้มีแต่ความร่ำรวยเงินทองสุขภาพแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจนกันทุกคนทั่วหน้านะคะ พี่น้อง อ๋อหลวงตาท่านให้นม <laughs> เออ <laughs> ผ้าอย่างงามเนาะพี่น้องค่ะ บรรยากาศนะคะ เช้าๆของ บ้านกกปลาซิวอำเภอภูพานจังหวัดสกลนครนะคะ ก็โอ้พี่น้อง สวยงามนะคะ พี่น้องศรัทธาก็ กำลังเตรียมของนะคะ จะใส่บาตรองค์หลวงตาท่านนะคะ สาธุค่ะ ยืนขึ้นเลยก็ได้ค่ะ ศรัทธาในธรรมศรัทธาในบารมีนะคะ ขององค์หลวงตาบุญชื่นท่านนะคะ ศรัทธาธรรมล้วนแต่ใกล้ไกลมารอ ตักบาตรขององค์หลวงตานะคะ สาธุนะคะ สาธุสาธุนะคะ บรรยากาศเช้าๆกับหมอกนะคะ ดอกหางนกยูงใช่ไหมคะพี่น้อง แม้นจะเกิดใน ข้างถนนแต่ก็มีความสวยงามนะคะ บรรยากาศเช้านี้ค่ะ บรรยากาศเช้านะคะ นาข้าวเหลืองเต็มท้องทุ่งเลยนะคะ สงสัยจะเป็นข้าวดอเนาะพี่น้อง นี่นะคะ แต่ข้าวที่นี่ ชาวบ้านน่าจะ ปลูกเอานะคะ เพราะว่าน่าจะไม่ได้ใช้การหว่านเนาะ สวยมากนะคะ ข้าวที่นี่ เหลืองแล้วก็มี ค่ะ บรรยากาศในเช้าวันนี้ที่เมื่อคืนฝนพรำทั้งคืนนะคะ ไม่ใช่พรำเลยเหรอคะพี่น้อง น้ำก็ขึ้นนะคะ น้ำที่สะพานก็ขึ้น ฝนตกทั้งคืนเลยนะคะ ก็รับบุญ ด้วยกันนะคะ วันนี้นะ หลวงตาท่านให้นมนะคะ สาธุสาธุนะคะพี่น้อง ค่ะบรรยากาศเช้าๆนะคะ บรรยากาศเช้าๆสัทธธรรมมายืนรอนะคะ ใส่บาตรหลวงตานะคะ ท่าน ที่อันนี้หน้า วัด อันนี้จะเป็นวัดกกโดนะคะ บ้านกกปลาซิวนะคะอำเภอกกตำบลกกปลาซิวขออภัยค่ะอำเภอภูพานจังหวัดสกลนคร ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะที่ YouTube ตั้มดั้มซิ่ง อย่าลืมกดติดตามและเป็นกำลังใจ ในคลิปต่อๆไป เพื่อ ความสุขในการรับชมของทุกๆท่านด้วยสำหรับ EP นี้สวัสดีค่ะ